สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณ kru nan จะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปอะไรคะเด็กๆ นี่รูปอะไรเอ่ย รูปหูนะคะ หูของเราเป็นสีอะไรลูก สีเนื้อใช่ไหมคะ แต่ก่อนจะระบายรูปหูระหว่างหูสองข้างต้องมีอะไรคะ มีใบหน้าของเด็กๆใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ คุณ kru nan จะให้เด็กๆนะคะ ใช้สีนะคะ อาจจะเป็นสีดำนะคะ หรือดินสอก็ได้ตามที่เด็กๆถนัดนะคะ วาดรูปตาก่อน วาดรูปหน้าตาของเราก่อนนะคะ จมูกนะคะ เสร็จแล้วก็ปากนะคะ อืม ได้รูปตาแล้วนะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้างตามตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หูของ kru nan นะคะ จะเป็นสีไข่ไก่เห็นไหมคะ สีแบบนี้นะนะคะ เสร็จแล้วระบายลงไปเลยค่ะ ที่หู ระบายให้เต็มรูปเลยนะคะ ทั้งที่หูนะคะ และก็ที่ใบหน้านะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะอ่ะสมมติว่าเสร็จแล้ว เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนอ่านภาษาอังกฤษนะคะ ear หู ให้คุณพ่อคุณแม่สอนออกเสียงได้นะคะ ear หูนะคะ เสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่เซ็นชื่อตรงนี้ แล้วมาส่ง kru nan ในวันจันทร์ถัดไปนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย